พูดถึงคุณธนกรค่ะมาอีกข่าวหนึ่งเลยก็แล้วกันนะคะจะได้ต่อเนื่องกันเลยนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
คุณธนกรอย่าเพิ่งการเมืองใช่ไหม
ก็ ใช่เข้าการเมืองค่ะ
การเมืองต้องมาที่บิ๊กป้อมก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ได้ ค่ะ
การเมืองต้องไปที่เรื่องใหญ่ที่คุณปูนาเกริ่นไว้ตอนต้นเรื่องใหญ่เมื่อวานคือบิ๊ก วันนี้ประชุมครม.นะครับ
ค่ะ
บิ๊กป้อมเมื่อวานท่านไปราชการที่ ลำปางและก็พะเยา
พะเยา
แล้วก็ใช้เวลานอกราชการนะครับไปทำงานเรื่องการเมือง ที่ว่าเล่นใหญ่เล่นใหญ่นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าในราชการเนี่ยนะ อาจจะถูกเพ่งเล็งว่าเอ้ยไม่ได้มันผิด ใช้รถหลวงใช้น้ำมันหลวงแล้วคุณไปทำอย่างนี้ได้ยังไง ท่านก็เลยใช้เวลานอกราชการแต่ถึงขั้นนั้นก็เถอะ ต่อไปนี้เนี่ยนะคนที่เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นรองนายกจะลำบากใจแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะจะถูกจับตามองทุกฝีก้าว พอเลยราชการ 4:30 ปั๊บ
อืม
ถึงแม้คุณจะไปพบหัวคะแนนแต่ว่ารถที่คุณใช้นั้นยังเป็นรถหลวงอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ลุงตู่จะไปราชบุรีพรุ่งนี้หรือตัดปัญหาเลยนะคุณปูนาถ้าที่ทราบ คือจะไปแล้วนี่ กลับเลย
อืม
เพราะว่าถ้าไปต่อไป 6 โมง 7 1 ทุ่ม ใช้รถหลวงอยู่ติดรถราชการจ๋าเนี่ยนะ
อืม
โดนแน่นอน เขาก็เลยตัดปัญหา
ค่ะ
ลุงป้อมไปลำปางไปพะเยาเมื่อวานคงจะเหนื่อย วันนี้เลยไม่ไปประชุมครม.ลานะครับ
อืม
ลาประชุมครม.คนก็เลยอ่านเป็นสองอย่างหนึ่งประธานโทษนะคือท่านคงเหนื่อยจริงๆนะเมื่อวานก็ไปไกลอะ ราชการเมื่อวาน หรือว่าอันที่สอง นะอาจจะ ไม่อยากให้เป็นที่ คาใจกันเรื่องจดหมายเปิดใจ มันยังหมาดๆใหม่ๆอยู่ ก็คงอยากกันนั้นเลยขอลา นะไม่สบตาลุงตู่สักอังคารหนึ่งค่อยเจอวันอังคารหน้าก่อนแล้วกันอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับไปพะเยาไปทำอะไรเมื่อวาน
ค่ะ อ๋อไปพะเยานะคะก็คือไปบริเวณที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองนะคะจังหวัดพะเยานะคะก็ พูดง่ายๆว่าไปขึ้นเวทีนะคะเป็นลักษณะของการปราศัยนั่นแหละนะคะก็เพราะจากเสร็จภารกิจเนี่ยภารกิจ
คือไปดูเรื่องสถานการณ์ไฟป่าเรื่องหมอกควัน นะคือท่านดูเรื่องแบบนี้เรื่องไฟป่าท่านก็ดูแลเรื่องน้ำเรื่องที่ดินนี่คืองานหลักของท่าน
อืม ค่ะ อันนั้นคือที่บริเวณพื้นที่จังหวัดลำปางคือไปดูเรื่องนี้แต่พอเสร็จจากภารกิจที่ลำปางในเรื่องของงานราชการแล้วเนี่ยก็เดินทางต่อไปที่พะเยาอันนี้พะเยาเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่นั่นแหละค่ะก็เป็นการในลักษณะของการไปปราศัยนะคะพูดง่ายว่าก็ลงไปเยี่ยมเยือนพื้นที่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานั่นแหละโดยภายในงานนะคะก็มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ
ที่ลำปาง
มีนายจีรเดชนะคะศรีวิลาศนายพรชัยอินทรสุขนะคะสสพิจิตรนายเกษมสุภรานนท์สสนครราชสีมา นายสมศักดิ์คุณเงินสสขอนแก่นนายปัญญาจีนาคำสสแม่ฮ่องสอนนายภูมิบูลประมุขสสจังหวัดตากนายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐมาให้การต้อนรับนะคะ
เมื่อกี้นายภาคภูมินะ คุณอะไร ใครอีก
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะมีประมาณนี้แล้วนอกนั้นก็จะเป็น มีเจ้าหน้าที่นะคะ ฝ่ายปกครองชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านต่างๆเนี่ยแล้วก็มีประชาชนเนี่ยมาเชียร์ลุงป้อมด้วยนะคะมีทั้งอยากให้ลุงป้อมเป็นนายกนะคะเรารักลุงป้อมนะคะแล้วก็เลิฟลุงป้อมต่างๆนานามาให้กำลังใจ โดยทางด้านของ ในพิธีการเนี่ยไปดูบนเวทีกันนะคะโดยบนเวทีค่ะก็ปรากฏว่า พลเอกประวิตรเนี่ยก็ได้มีการกล่าวบนเวทีพบปะกับประชาชนว่าตนเนี่ยได้มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาเตรียมมาตรการในเรื่องของการรองรับภัยแล้งของทุกปีเพื่อให้ทุก ภูมิภาคเนี่ยมีน้ำกินน้ำใช้นะคะแล้วก็เพื่อการเพาะปลูกแล้วก็รัฐบาลก็ตั้งใจจะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ยตนเนี่ยมาตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนากว้านพะเยาจึงได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งรัดติดตามผลงานให้สำเร็จผลอย่างเร่งด่วนนะคะก็อันนี้ตามงานราชการแล้วก็เร่งรัดการอนุญาตใช้พื้นที่กว้านพะเยาในการจะทำสวนสาธารณะในพื้นที่นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังพูดในเรื่องของโครงการอ่างเก็บน้ำนะคะเรื่องของชลประทานต่างๆเหมือนที่คุณสำราญบอกไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องภัยแล้งเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอหลังจากกล่าวพิธีกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการติดตามโครงการต่างๆเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสค่ะแล้วก็กลุ่มสสที่มาให้การต้อนรับ ที่พะเยาเนี่ยก็เลยมีการถือพวงมาลัยค่ะคุณผู้ชมขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ในที่สุดก็เกิดเป็นภาพเล่นใหญ่เกิดขึ้นมาที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวกันเลยดีกว่า
มันมีอยู่หลายช็อตนะแต่ว่าช็อตเด็ดถือว่าเล่นใหญ่ก็คือช็อตนี้แหละครับช็อตที่ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่านะครับสสพรรคเศรษฐกิจไทยนะ
ดู
ตอนนี้ยังเศรษฐกิจไทยอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงล่ะ ไปคุกเข่าแต่ว่านั่นแหละครับข้างล่างเวทีมันจะมีหนุ่มใหญ่หนุ่มโคราชนะครับ เป็นโฆษกถือไมโครโฟนอยู่ประกาศอย่างเหมาะเจาะ สอดคล้องกับภาพบนเวทีเลยไปฟังไปดูช็อตนี้กันนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการบอกกับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีหรือและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่า ขอมอบทั้งหัวใจ ขอมอบทั้งทุกๆคน จากนี้ไปจะอยู่พรรคพลังประชารัฐครับ วันนี้ ลุงป้อมเปรียบเหมือนพ่อวันนี้ลูกกลับมาบ้านจะมาช่วยทำบ้านพลังประชารัฐให้เข้มแข็งและแข็งแกร่งโดยเฉพาะจังหวัดพะเยายกทีม พะเยายกทีมไหมครับ
ยกทีม
ยกไหมครับ
ยกทีม
เป็นโฆ
ก็คือคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์
ษกบนเวทีไม่ใช่โฆษกพรรคนะ
อืม
คือไปไหนในงานอะไรเนี่ยต้องมีเนี่ยคุณวิรัตนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นช็อตเด็ดเมื่อวานช็อตใหญ่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็นั่นแหละครับ ก็เป็นสัญญาณว่าผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าเราจำกันได้ท่านผู้ชมจำได้นะที่นักข่าวไปถามจี้ถามบิ๊กป้อมว่า ผู้กองจะกลับมาไหมผู้กองจะกลับมาไหมเนี่ยบิ๊กป้อมก็บอกว่า
เขามีคดีอยู่
เขามีคดีอยู่นะอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าจำเนียรการผ่านมาจนถึงวันนี้
ค่ะ อืม
ก็ภาพอย่างที่เห็นเมื่อวานนั่นแหละครับก็เป็นสัญญาณชัดเจน ว่าผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าสสพรรคเศรษฐกิจไทยก็จะหวนกลับมา พรรคพลังประชารัฐ แต่จะกลับมาอย่างไรตอนนี้นี่พรรคเศรษฐกิจไทยที่กลับมาแล้วก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ 2-3 คนนี่ คุณบุญสิงห์
ค่ะ
วรินทรักษ์กลับมาแล้วนะครับกับพลตำรวจเอก เทพจำนงนำชื่ออะไรไม่รู้ ลืมไปแล้วนี่นะขออภัยกลับมาแล้ว 2-3 คนนะครับ กลับมาโดยอะไรท่านผู้ชมคุณบัวนา
อืม
กลับมาเพราะอะไร จากพรรคเศรษฐกิจไทย กลับมา บอกว่าพรรคขั
อืม
บถึงมาสังกัดพรรคพลังประชารัฐได้
ค่ะ
ตอนนี้11คนจากเศรษฐกิจไทยนะ จะกลับมาพรรคนี้ได้อย่างไร อันนี้แหละเป็นโจทย์สำคัญวันนี้คุณบุญสิงห์วรินทรักษ์ก็เลยให้สัมภาษณ์นะครับคุณบุญสิงห์เมื่อครั้งหนึ่ง นะก็เคยเป็นนายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐนี่แหละครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่ากลุ่มสสพรรคเศรษฐกิจไทยทั้ง11คนจะร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐก่อนวันที่7กุมภาพันธ์
อืม
66 เดือนหน้าเนี่ยนะ โดยไม่รอให้มีการยุบสภา คือไปกันเหนียวไว้ก่อนคือต้องสังกัดพรรค90วันนะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
โดยไม่รอให้มีการยุบสภาแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการเข้าพรรคพลังประชารัฐโดยปลายเดือนมกราคมนี้จะมีการประชุมใหญ่ ประชุมพรรคเศรษฐกิจไทยเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามกฎหมาย ส่วนร้อยเอกธรรมนัส จะเข้ามาทำงานในพรรคพลังประชารัฐหลังการประชุมใหญ่วิสามัญของพลังประชารัฐในวันที่ 21 มกราคมนี่เป็นไทม์ไลน์ของผู้กองนะครับ
อืม ค่ะ
มีเจตนาที่จะไม่รับตำแหน่งใดในพรรค นะคือเข้ามาอยู่แต่จะไม่รับตำแหน่งใดในพรรคอีกทั้งร้อยเอกธรรมนัสตั้งใจว่าจะไม่รับตำแหน่งใดๆ
อืม
ในพรรคพลังประชารัฐเพราะมาช่วยงานท่านประวิตร ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้อยู่แล้ว
อืม
ถือว่าถึงเวลาแล้ว ที่คนในพรรคพลังประชารัฐจะต้องจับมือนี่ ร่วมกันสู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ทั้งนี้นายบุญสิงห์ยังมั่นใจด้วยว่าจะสามารถคว้าชัยและปักธงในสนามเลือกตั้งได้ตามเป้า โดยเฉพาะสนามเลือกตั้งในความรับผิดชอบของ ร้อยเอกธรรมนัสจะได้สสไม่ต่ำกว่า20ที่นั่งแม่ ถ้าได้ตามนี้ก็ วิเศษ ทั้งสสเขตเดิมและที่ปั้นใหม่
อืม
ถามว่ามีแนวโน้มที่พลังประชารัฐจะไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่คุณบุญสิงห์ตอบว่ามีแนวโน้มเป็นไปได้กับทุกพรรค
อืม
ซึ่งพรรคพลังประชารัฐวางสถานะจุดยืนทางการเมืองคือการเป็นพรรครัฐบาล แม้อาจจะมีสสไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในสภาแต่เชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นพรรคที่มีบทบาทสำคัญในการรวบรวมพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ไทม์ไลน์ก็คือผู้กองจะไป
21 มกราคม
21 มกราคมปัญหา จะไปได้ยังไงคุณปูนา
นั่นนะสิ
ลาออกจากพรรคเศรษฐกิจไทยเลยได้ไหม
นั่นนะสิเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ยังให้สัมภาษณ์แบบลักษณะของการแทงกั๊กอยู่นะคุณผู้ชม
ลาออกเลยได้ไหม
ก็ ถามว่าลาออกได้เลยได้ไหมก็ได้ก็หมายความว่าไม่ต้องลงสมัครชิงชัยตำแหน่งเก้าอี้สสก็ได้ไงไปช่วยงานบิ๊กป้อมตามที่คุณบุญสิงห์บอก
จะเข้าลาออกคืออย่างนี้ท่านผู้ชมนะโดยข้อกฎหมายถ้าคุณลาออกจากพรรคเศรษฐกิจไทยนะ
อืม
คุณก็ไม่ได้เป็นสสต่อนะ
น่าแหละ
ลาแล้ว เพราะว่าสสนั้นต้องสังกัดพรรคนะครับท่านผู้ชมจำไว้เลยต้องสังกัดพรรคเท่านั้น วันไหนที่คุณไม่สังกัดพรรคคุณเป็นสสไม่ได้
อืม
นะดังนั้นผู้กองมีอย่างเดียวเนี่ยต้องให้พรรคเศรษฐกิจไทยผู้กองกับคณะที่เหลือนะ
ค่ะ
ให้พรรคขับ ก็รีบไปทำพิธีการพิธีกรรมเสียภายในไม่กี่วันนี้แหละ
ตั้งหัวหน้าพรรคขึ้นมาใหม่เป็นใครก็ได้
ไม่ใช่ เรียกประชุมใหญ่วิสามัญ
อืม อืม
พรรคมีมติขับ เหตุผลพอไหมกกต.ว่ายังไง ต้องให้พรรคเศรษฐกิจไทยขับผู้กองออกมา
อื
แล้วก็พรรคลุงป้อมก็
ม
มีมติในวันที่ 21 รับสมาชิกพรรคใหม่
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้น สำคัญนี่หลายคนก็จับตามองอยู่นะเหตุผลพอไหมอ่ะ แต่อย่างนั้นก็ตามนะครับประเด็นใหญ่คือ จะกลับมาซบตักลุงป้อม แล้วบิ๊กป้อมนาทีนี้ ก็คงจะไม่รู้จะปฏิเสธได้ยังไง
ค่ะ
เพราะเหตุการณ์มันก็เปลี่ยนไปแล้วลุงตู่ก็ไม่อยู่แล้ว
อืม
คือถ้าลุงตู่อยู่ลุงป้อมอาจจะเกรงใจลุงตู่ว่าเฮ้ย นัดมึงอย่าเพิ่งอย่างนี้ได้
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้ลุงตู่ก็มาอยู่แล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนไป แต่ มันมีติ่งอยู่นิดหน่อยว่า มันมีกระแสข่าวว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่คิดมากเห็นสัญญาณนี้แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
อาจจะต้องคิดหนักหลายทีหลายชั้นก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ หรือแม้กระทั่งคุณอนุชานาคาสาย
ค่ะสามมิตร
กลุ่มสามมิตรจริงๆมีสสในกลุ่มอีก7 8 9 คนนะครับ เขาจะเอายังไง ถ้าคุณธรรมนัสพรหมเผ่ากลับมานะถึงแม้บอกจะไม่มีบทบาทอะไรนะ แต่ประวัติศาสตร์มันบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวมาก็มีปัญหากันอีก
อืม นั่นแหละ
เลยมีกระแสข่าวว่าคุณสมศักดิ์อาจจะ ลุกจากพลังประชารัฐ ตอนแรกว่าจะไปรวมไทยสร้างชาติ แต่ดูแล้วดูไปดูมา มันยังไม่มีสัญญาณที่จะก่อเกี่ยวกันได้ ก็เลยมีข่าวปล่อยออกมานะปล่อยนะครับ ว่าจะไปพรรคเพื่อไทย โอกาสสูงมาก นะบางคนลือกันว่าอนุชา นาคาสาย ลูกน้องคุณสมศักดิ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกอาจจะไปรวมไทยสร้างชาติ แต่สุริยะสมศักดิ์นั้นนี่ จะพาลูกน้องไปอยู่พรรค เพื่อไทย คอยติดตามนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ลูกน้องอดีตลูกน้องคุณสมศักดิ์คนหนึ่งซึ่งวันนี้ได้เดียบได้ดีเป็นรัฐมนตรี นะฮะ คือดร.ธนกรวังบุญคงชนะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามบอกว่าจะพยายามจีบสามมิตรให้มาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติแต่คุณสมศักดิ์บอกไม่ต้องจีบหรอก นะ เขาตัดสินใจเองได้อะไรประมาณนี้ หลังสุดคุณธนกรก็บอกสัญญาณทางการเมืองหลายเรื่องในวันนี้
ใช่ค่ะก็อย่างล่าสุดนะคะก็เอามาถึงประเด็นนี้เลยละกันที่สื่อเอาไปพาดหัวกันนะบอกว่าธนกรเผยปรีชาบุญจงประจักษ์เอกภาพจ่อซบรวมไทยสร้างชาติมั่นใจกว่าสส80ถึง100เก้าอี้นะคะ โดยเรื่องนี้นะคะจากที่มีกระแสข่าวว่าทางด้านของคุณบุญจงวงไตรรัตน์นะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเข้าร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามคุณธนกรนะคะก็กล่าวว่านายปรีชาเนี่ยได้โทรมาหาตนว่าสนใจจะมาทำงานร่วมกับรวมไทยสร้างชาติโดยระบุว่าในกลุ่มเนี่ยมีนายเอกภาพพลซื่ออดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนายบุญจงประจักษ์
ครับ
บุญจงประจักษ์นะคะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะซึ่งตน
คือคุณประจักษ์อีกคนหนึ่งบุญจง
แล้วก็คุณประจักษ์อีกคนนึงนะคะสองท่านนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ คุณประจักษ์เนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งตนเนี่ยก็ได้บอกไปว่ายินดีนะคะต่อไปบอกว่ายินดี แต่กระบวนการภายในพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังมีอยู่ จึงได้มีการประสานให้ทั้งหมดเนี่ยไปพบกับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็ได้มีการพบกันแล้วครั้งหนึ่ง ก็จะต้องมีการเจอกันอีกรอบภายใน 1-2 วันนี้ อย่างไรก็ตามตนมีความคุ้นเคยกับบุคคลเหล่านี้ เมื่อครั้งที่เดินสายร่วมกันกับกลุ่มสามมิตร ดังนั้นเมื่อตนแสดงความจำนงว่าจะไปอยู่กับนายกรัฐมนตรีบุคคลเหล่านี้จึงได้ประสานมา แต่ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกลไกที่พรรคกำหนดนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนท้ายคุณธนกรยังบอกอีกนะคะว่าประเมินนะคะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย จะได้นะจะต้องได้เนี่ยมากกว่า 80-100 ที่นั่งค่ะ
ก็คอยติดตามนะครับนี่ก็4คนนี้ที่เอ่ยชื่อมานะ ถ้าดูปูมหลังกันแล้วเนี่ยนะคุณบุญจงก็น่าจะเด่นกว่าเพื่อนนะ คุณบุญจงเคยอยู่พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
จะไปเพื่อไทยเพื่อไทยก็ต่อต้าน นะเพราะว่า คุณเคยอยู่แล้วคุณไปอยู่กับเนวินเขาเลยโกรธ ก็มีพรรคเพื่อไทยเลยต่อต้าน คุณปรีชาก็เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงนี่แหละธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็คุณ ประจักษ์ นะแก้วหานกล้านี่ขอนแก่นเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับ คุณเอกภาพพลซื่อก็อดีตนายกอบจ101ก็คอยติดตามนะครับจะได้ถึง80ที่นั่งถ้าได้80ที่นั่งนี่ ลุงตู่เป็นนายกล้านเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็หลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับแต่ว่าถ้า80ถึง100ที่นั่งนี่ สบายบรือสะบือสลือบุ๋มเลยคุณปูนาลอยลำมาเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ตอนนี้แต่ละเสียงเนี่ยสำคัญมากนะครับ
คราวนี้ทิ้งท้ายกันค่ะปิดท้ายกันสั้นๆสรุปใจความเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับกรณีที่มีตำรวจนะคะแล้วเขาบอกว่ามีทหารด้วยนะคะแล้วก็ DSI รวม 16 รายทำการรีดเงินในทุนจีนสีเทาที่มีการทำวีซ่าปลอมนะคะก็เมื่อวานนี้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผบ.ตร.ก็มีการเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีประชาชนไปร้องเรียนแล้วก็ให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ191 แล้วก็มีทางด้านของ DSI แล้วเขาบอกว่ามีทหารด้วยนะคะเข้าไปทำการตรวจค้นในบ้านดังกล่าวที่เมื่อวานเรามีการนำเสนอไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของทางด้าน DSI ขับรถออกมาจากจุดเกิดเหตุที่ทำการตรวจค้นแล้วก็ไปบริเวณปั๊มน้ำมันแล้วก็มีการถือกระเป๋าใบหนึ่งกลับไปแล้วก็มีการตั้งสันนิษฐานกันว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋านั้นผู้ที่เอามาแฉก็คือคุณชูวิทย์นั่นเองนะคะจากการแถลงการค่ะก็พบว่ามีทั้ง DSI ตำรวจ 191 ทหารร่วมกันเข้าตรวจค้นมีการยึดของกลางพร้อมทั้งมีการยักยอกของกลางแล้วก็มีการเรียกรับผลประโยชน์อีก 4 ล้านบาทค่ะก็ในเมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้มีการนำของกลางนะคะที่ยึดไปเพียง 2.5 ล้านบาทแล้วก็จำนวนที่มีการยักยอกไปอีกจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีการเรียกรับทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการอนุมัตินะคะต่อศาลให้ทำการออกหมายจับตามพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็ศาลเนี่ยก็น่าจะเชื่อในพยานหลักฐานที่เรามีจึงทำให้ตอนนี้มีการออกหมายจับทั้ง 16 รายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนกรณีบ้านดังกล่าวนะคะที่เขาบอกว่าเป็นสถานกงสุลนาอูรูอันนี้บิ๊กโจ๊กออกมายืนยันว่าไม่ใช่สถานกงสุลนาอูรูแต่ว่าเป็นบ้านของคนจีนค่ะที่มีการเข้าไปเช่าเอาไว้เพื่อจะดำเนินการทำวีซ่าปลอมให้กับคนจีนแล้วก็คนนาอูรูเมื่อมีการตรวจค้นนะคะก็ เนี่ยแหละค่ะก็จะต้องเข้าไปดูนะว่ามีการดำเนินการที่ ปฏิบัติโดยที่มิชอบแล้วก็ยังส่งผลเสียนะคะที่มีการปล่อยให้คนจีนเนี่ยหลบหนีไปได้ด้วยนะคะจากที่เป็นการไปตรวจค้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเป็นพวกที่มีหมายแดงติดตัวอยู่แล้วนะคะของประเทศจีนพูดง่ายๆว่าจีนก็ไม่เอาอะนะคะแล้วก็หลบหนีเนี่ยออกจากประเทศจีนมาอยู่ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมีความผิดนะคะ มาตรา157นะคะแล้วก็เจ้าพนักงานกรณีที่มีการละเว้นหรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตามมาตรา 149 ในเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์โทษหนักนะคุณผู้ชมเขาระบุไว้ว่าสูงสุดเนี่ยคือจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหารชีวิตเลยนะคะก็บิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไปดูว่ามีกี่กรรมกี่วาระแล้วก็ข้อหาเนี่ยมาตรา 187 ทำลายวัตถุของกลางเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามีด้วยหรือไม่อันนี้ก็เป็นอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ
สำคัญว่าจะขยายผลได้แค่ไหนอย่างไรนะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าคนที่ต่อสายไปถึง 191 นี่ จากหน้าห้องอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI นะครับ แล้วก็ทาง 191 รองผู้การ 191 ก็โทรไปหารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นั่นเป็นที่มาของการสนธิกำลังกันนะแล้วก็ไปปฏิบัติการรีดเงินอย่างที่ว่า
ส่วนเรื่องนี้ที่บอกว่า DSI เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ทางด้านของคุณวัลลภนะคะ รองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็มีการออกมาเปิดเผยว่าในส่วนของ DSI ที่มีเจ้าหน้าที่ระดับชำนาญการเนี่ยเรื่องนี้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ให้ความสำคัญได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการดำเนินการทางวินัยร้ายแรงหากพบว่ามีความผิดเนี่ยโทษก็คือไล่ออกแล้วก็ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาไม่เลือกปฏิบัติการตรวจสอบ ก็ตรวจสอบได้ง่ายเพราะว่าเป็นในเรื่องของเอกสารมีการสั่งการตามระเบียบหรือไม่ก็ต้องไปดูแล้วก็จะรวบรวมหลักฐานเนี่ยมาดำเนินการเรื่องนี้นะคะแล้วก็จะควบคู่ไปกับในส่วนของทำงานร่วมกันกับส่วนของตำรวจด้วยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีทางอาญานะคะ
ก็รีบๆทำกันแล้วกัน เพราะดีเอสไอตอนนี้ก็คือกำลังเจอมรสุมหลายเรื่องนะ
อืม
โดนตั้งคำถามเยอะ รวมทั้งกระทรวงยุติธรรมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
อืม
เอาละครับ พรุ่งนี้ก็มาตามกันต่ออีกทีหนึ่งนะความคืบหน้าจริงๆนะเราก็ตามทั้งกระแสพื้นๆบ้างกระแสลึกๆบ้าง
ค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ